อาการไม่หมุนเป็นอะไรเรามาวิเคราะห์กันดูในเบื้องต้น อาการนี้นะครับบูชหลวมนะครับไม่ฝืดนะไม่ฝืดลองฟังเสียงนะฮะ ถ้าเพื่อนๆได้ยินอาการแบบนี้เสียงแบบนี้นะครับก็รู้ได้เลยว่าเป็นอาการของบูชสึกนะครับ แกนเนี่ยมันต้องโยกได้ ไม่ฝืดนะครับไม่ฝืดเดี๋ยวเราลองถอดดูว่ามันไม่ฝืดจริงหรือเปล่านะ ไม่ฝืดนะครับลื่นปืดเลยนะครับแต่ถ้าเปิดจะฝืดเลย พอเปิดปุ๊บจะฝืดเลย อาการนี้เราต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะครับมันถึงจะหายขาด ส่วนตัวนี้เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราก็มาถอดดูกันนะครับว่า ช่างที่ซ่อมมาแล้ว2รอบเขาซ่อมอะไรไปบ้างแล้ว